What the fuck แม่งกูเข้าเกมกูได้ achievement แล้ว สวัสดีครับ อยู่กับผม Shocoon เองนะ วันนี้นะครับผมเราก็อยู่กันในเกม Roblox นะผมโดย map นี้มีชื่อว่า map Blood Cash นะครับผม หรือถ้าจะให้เข้าใจง่ายๆครับ มันคือบัตรวันนี้เวอร์ชันเลโก้ เดือนมกราคมวันที่ 25 2006ทำคุณถูกไล่ออกจากบ้านเฮ้ยแล้วทำไมแปลมึงไม่แปลให้มันสุดเลยวะ ง่ายๆครับคุณถูกไล่ออกจากงาน เพราะว่าคุณติดหนี้ทั้งหมด 12,500 เหรียญ ในขณะที่คุณกำลังขับรถกลับ คุณเจอร้านปริศนาตั้งอยู่ข้างทาง โดยที่มันเขียนป้ายไว้ว่า ทุบ1ครั้งได้เงิน 1 ดอลลาร์ ไม่รู้ว่าแปลถูกหรือเปล่าว่ามัน 1 ดอลลาร์หรือเปล่า สวัสดีฉันบรอนคลี่บิลลี่ไม่รู้ว่าอ่านถูกนะ ทุกครั้งที่มึงต่อยหน้ากู กูจะให้เงินมึง ดูเหมือนว่าตอนนี้นายกำลังลำบากมากเลยสินะ ลองต่อยหน้าฉันสิ ฉันจะให้เงินทั้งหมด 25 ดอลลาร์ ไม่รู้นะว่าเขาใช้หน่วยเป็นดอลลาร์หรือเปล่า นี่ ปั๊บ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 ตอนนี้ 15 16 17 18 19 20 โอเค เยี่ยมมากเลย ผมไม่ชอบที่มันเอาหน้าตัวละครมาใส่แบบนี้วะแม่งแปลกๆตีถึง 100 เลย นั่นมันดีมากเลยนะ ตอนนี้มีช็อปได้ขึ้นมาแล้ว นายสามารถซื้ออุปกรณ์นายสามารถซื้อสินค้าเพื่อเอามาใช้เพื่อเพิ่มเงินได้นะ มาดูกันว่าในร้านไม่มีอะไรผิดปกติใช่หรือเปล่า อย่างไรก็ตามเราไปกันต่อกันเถอะ ไหนดูดิ ในร้านตอนนี้มีถุงมือก็คือนวมทั้งหมด 100 ดอลลาร์ งานได้เวลา โอ้โห เกินมา 105 ละ ซื้อครับ โอ้ ได้รับถุงมือแล้ว 5 งั้นลองใช้กันเลย บอกว่าในร้านมันจะไม่มีของอะไรที่มันผิดแปลกกว่านี้นะ อย่างไรก็ตามต่อยชั้นต่อไปเลย โอ้โห เสียงมันแบบ เสียงเหมือนเราต่อยนวมเลยอะ ต่อยไปครับ ต่อยไป มันเท่าไหร่วะ อันต่อไปคืออะไรวะ rolling pin ไอ้ลูกกลิ้งขนม ไอ้ลูกกลิ้งแป้งเหรอ 300 โอ้ อึบอึบต่อยไปครับ ต่อยไป มึงโดนขนาดนี้ไม่เป็นกูหมัดสองหมัดนี่คือไปนอนคุยกับลามะม่วงแล้วนะ ไม่ไหว อึบมา300โอ้ ลูกกลิ้งขนมปังเหรอ งั้นเรามาลองดูกันหน่อยเถอะ <laughs> อ่ะโอ้โห โอ้โห โอ้โหเสียงแม่งแบบ เฮ้ย มันเริ่มเจ็บแล้วอุ้ยเลือดเริ่มสาดเลือดเริ่มสาดละเลือดเริ่มสาด ต่อทำต่อไปเถอะ อ่ะจัดไปดิครับรออะไร เอ๊ะแล้วจะว่าไปคือเราตีหัวเขาคือเงินมันเข้าบัญชีเราเหรอ แต่ก่อนอันนี้ครับขอปิดเสียงไปเสียงโคตรดังเลย อ่ะ คือ ผมสงสัยว่ายิ่งเราตีเขานี่คือมันจะนั้นเหรอเงินมันจะเข้าบัญชีเราเหรอ <laughs> ทำไมเราได้เงินแบบไม่มีเหตุผลด้วยนะ ช่างเถอะไป มันเป็นหน้าที่เลยขอตีเพิ่มหน่อยขอตีเพิ่มหน่อยจะได้เก็บเงินเยอะ โอเคมา600ไม่นะ ฉันว่านายไม่ควรแล้วนะ ขอร้องอะ เรื่องของกู เรื่องของกูเรื่องของกูเฮ้ยเฮ้ยหยุดได้แล้วขอร้อง ได้โปรด <laughs> ใจเย็นๆก่อน มันเจ็บมากเลยนะเรื่องของกู เท่าไหร่ ได้โปรด หยุด ใช้ ไม้แบต มัน รู้สึก เจ็บจริง อันต่อไปคืออะไร โอ้โอ้กระทะเลยเหรอ อันนี้เราใช้อะไรอ่ะไก่ทอดเหรออ๋อไม้แบตอ๋อเบสบอล เบสบอลไม่สิไอ้กระทะเท่าไหร่ 1,200 แล้วทำไมกระทะมันถึงราคาแพงกว่าวะทั้งที่ผมว่า ไม้แบตนี่น่าจะราคาแพงกว่านะเพราะมันดูโหดกว่าเยอะอีก ไปไปไปเอาไอ้หน้ายู่เลย เพิ่มเราแถมให้แถมให้อยากได้ทิปอยากได้ทิป อยากได้ทิปโอเคมาพอแค่นี้ ไม่นะ เอามันลงก่อนได้ไหม ฉันไปทำอะไรให้นายอ่ะทำไมนายต้องทำแบบนี้กับฉันขอร้องหยุดเถอะ อย่าทำแบบนี้เลย โอ้โห อุ๊ยขอร้องหยุดเถอะ ขอร้องขอร้องขอร้องโอ้โหหน้าแม่งเละมากเลย มันเจ็บ มันเจ็บ ฉันรู้สึกมัน ฉันรู้สึก ขอร้องมันเจ็บจริงๆมันไม่ควรรู้สึกเจ็บจริงๆสิ ฉันทนไม่ไหวแล้ว โอ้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  มีอันต่อไปคืออะไรวะไอ้เหี้ยสนับมือมัดเล็ก ฉัน มันมากเกินไป โอ้โอ้โอ้หน้าเริ่มแดงฝาเริ่มแดง ทำไมแกถึงทำแบบนี้กับฉันโอ้โหหน้าเละมากเลย เอ้ยโอ้โหไม่น่าแค่เลือดอะเพราะว่าสมองน่าจะไหลออกมาด้วย เราทำแบบนี้แล้วมันได้อะไร ฉันทำความผิดไปแล้วแล้วตอนนี้ ฉันพยายามทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นแต่ทำไมมันแย่ลง แต่ไม่ ขอร้องอะ ช่วย ฉันต้องการความช่วยเหลือ เออเออ เออ ไอ้ไรประโยชน์ แก ไอ้เหี้ยแล้วแปะไม่แปะให้สุดวะโอ้แม่ง AI Roblox นี่แม่งกากชิบหายเลย ป่ะผมก็ตีไปเรื่อยๆ ตั้งป้ายเองว่าตีแล้วได้เงินคิดหรือว่า <laughs> มาให้กับคนติดหนี้อย่างกูคิดหรือว่ากูจะหยุด แถมให้ด้วย กูเป็นคนใจดีกูแถมให้อยู่แล้วกูอยากได้ทิป อ่ะ ไปสนับมือ ไม่ นายอย่าทำแบบนี้ขอร้องฉันรู้ว่านายก็มีหัวใจนายก็มีจิตใจที่ดีอย่า ทำแบบนี้ ฉันไม่ต้องการแล้วเดี๋ยวกูตาย โอ้ อา ขอร้องโอ้โหแม่ง หยุด เอาทุกอย่างไปเลยกูไม่สนแล้วหยุดขอร้องอย่ามายุ่งกับกู โอ้โหเสียง นาย เมื่อไหร่จะหยุดวะ ฉัน แค่ต้องการให้นายหยุด ฉัน ไม่สามารถ แล้วเงินนี่คือแบบเพิ่มเยอะมากเลยนะ อันต่อไปคืออะไร ไอ้เหี้ยค้อนเลยเหรอ โอ้ ผมว่ารอบนี้ครับ ว่านะ เราน่าจะรวยได้ประมาณสัก10,000อะเพราะว่าเราทุบเสร็จเขาก็ตายพอดีอะถ้าเราใช้ค้อนอะ ทุบเสร็จแล้วเขาตายพอดี ฉันหยุดนายไม่ได้ ฉันหยุดมันไม่ได้แต่นายสามารถ หยุด ฉันไม่ไหวแล้ว หยุดขอร้องไม่ โอ้ โอ้ เอ๊ะทำไมเสียงมันเหมือนเครื่องจักรอะ พอได้แล้ว เออคุณ แกควบคุมฉันไม่ได้ เออ โอ้ โอ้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 ผมว่าเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ผมต้องทุบอ่ะต้องทุบอ่ะ โอ้ อา หยุดมัน พอแล้ว ขอร้อง ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้โอ้ โอ้นี่เราต้องทุบอยู่เหรอเนี่ย อันต่อไปคืออะไร มีด โอ้ตายแล้ว เอาล่ะครบ 10,000 แล้ว มาดูกันครับ ว่า เฮ้ย เดี๋ยว ไม่อย่า นายทำมันพอวะนายทำมันมากเกินไปแล้ว หยุดเถอะปล่อยฉันไปเถอะ ขอร้องอย่า ไม่ โอ้โห เมื่อกี้ผมเห็นเลยว่าตอนผมจิ้มเขาไปอ่ะไอ้เหี้ยเงินแม่งเพิ่มมา 9,000 หรือ 90,000 อ่ะจำไม่ได้อ่ะ เอานี่เรา โอ้โหมีตั้ง9ฉากจบเลยเหรอ โอ้โหเฮ้ย โอ้ตั้ง9ฉากจบ แต่ว่าเราได้ฉากจบ Bad Ending นะครับผมคือเราฆ่าเขาแล้วเราเอาเงินเขาไป โอ้แต่9ฉากจบอะเกมผมไม่รู้นะว่า Original มันมีเยอะขนาดนี้หรือเปล่าแต่ แบบโอ้โห เอาละครับผมหลังจากที่ผมไปดูฉากจบมาแล้วนะผมได้สังเกตนะผมว่า คือไอ้คลิปที่ผมไปดูเนี่ยมันค่อนข้างเก่าแล้วตัวเกมอ่ะมันอัปเดตมาแล้วระดับหนึ่งทำให้ ฉากจบณตอนเนี้ยมันจะมีบางฉากจบที่ผมไม่สามารถทำได้เพราะบางอันเนี่ยมันโอกาสได้ค่อนข้างต่ำระดับหนึ่งเลย นะผมเพราะฉะนั้นผมจะทำฉากจบเท่าที่ผมทำได้ก่อนนะซึ่งผมคาดว่าน่าจะมีประมาณ 2-3 อันนะผมที่ผมทำได้นะ มันจะมีฉากจบหนึ่งครับผมก็คือมี bad ใช่ไหมก็ต้องมี good เนาะมี good อันที่2นะผมก็คือฉากจบแบบแก้แค้นก็คือเรา ไม่ได้ฆ่าเขานะซึ่งก็คือผมก็ต้องกลับไปเล่นใหม่แต่ไม่ซื้อมีดนะครับผมไม่ซื้อมีดอีกอันนึงเป็นฉากจบนึงที่อันเนี้ยผมไม่รู้นะว่าผมจะทำได้หรือเปล่าก็คือมันเป็นฉากจบที่มันจะต่อมาจากฉากจบ bad ending นะ เดี๋ยวผมจะลองดูนะผมว่ามันจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมจะลองเริ่มอันที่ง่ายๆก่อนก็แล้วกันนะไป เอาล่ะมา อันนี้มันจะมีอยู่2ปุ่มนะผมก็คือดำเนินการต่อก็คือ continue แล้วกับสนทนา อันนี้ผมค่อนข้างไม่รู้นะว่าผมกดสนทนาก่อนก็แล้วกัน เฮ้ยพวก ไม่นั่นนายนี่ไงได้ต่อเลย นายก็เหรอ ขอร้องอ่ะอย่าทำร้ายฉันเลย ฉันขอโทษสำหรับสิ่งที่ฉันทำไปฉันมีครอบครัวนะ เดี๋ยวก่อนฉันไม่ได้มานี่เพื่อทำร้ายนาย ฮะ ใช่ฉันขอโทษที่ทำกับนายไป ฉันเป็นหนี้แล้วฉันต้องใช้เงินแบบเร่งด่วนมากๆเลย ความเจ็บปวดที่นายทำกับฉัน มันมากเลยนะ ฉันไม่อยากตาย ฉันขอโทษแต่ฉันต้องใช้เงินจริงๆตอนนี้ จริง จริงสิฉันไม่รู้อะไรเกี่ยวกับ นายเลย นายเป็นใครกันแน่ ใช่จริงด้วยอันนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะเพราะว่า พ่อแม่ของฉัน เขา ป่วยตั้งแต่ฉันยังเด็กอะ เกือบ5อันนี้น่าจะ5ปีอ๋อน่าจะหมายถึง5ขวบโอเคน่าจะสัก5ขวบ ฉันไม่สามารถจำอะไรเกี่ยวกับพวกเขาได้เลย แล้วก็ตาย พวกเขา ไม่สามารถ รอดชีวิตได้ใช่ไหม ฉันต้องใช้ชีวิตแบบ ข้างถนน แต่แล้วก็มีผู้ชายที่กำลังขายของอยู่ เหมือนกับฉัน เอาชนะ อ๋อ คือบิลลี่เขาก็เจอเหมือนเราก็คือไอ้ชายคนเนี้ยเขาก็ขายของก็คือ แบบทำร้ายเขาจะได้เงินประมาณนั้นแล้วแต่เป็นตอนที่บิลลี่เด็กนะแน่นอนว่าบิลลี่เขาทำแล้วด้วยความโลภเขาก็ถึงกับฆ่าชายคนนั้นไป เสียงขอร้องของเขามันยังดิน มันดังมากจนน่าจะไปถึงภูเขา มือของฉันที่เต็มไปด้วยคราบเลือดนั่นคือสิ่งที่ฉันเหลืออยู่ ต่อมาตอนที่ฉันโตฉันก็รู้สึกแย่มากที่ทำแบบนั้นลงไป ฉันเลยต้องมาทำแบบเดียวกับเขา ฉันอยากจะทำความดีเพื่อแก้ไขความผิดพลาดของฉัน แต่ว่า คนที่คล้าย กับนายเขาก็มาทำร้ายอย่างรุนแรงจนเกือบทำให้เราตาย เพราะความหลงใหลเงิน อันนี้น่าจะสื่อประมาณว่าบิลลี่น่าจะประมาณว่าเขาอะเอาจริงไอ้คนหน้าคล้ายไม่ใช่ใครหรอกก็คือตัวเรานั่นแหละคือตัวเราอะฆ่าเขาไปแล้วเว้ย แต่ด้วยสาเหตุอะไรบางอย่างอะเรากลับมาเล่นเกมใหม่อะเหมือนเนื้อเรื่องมันจะต่อจากตอนจบเลย ผมไม่รู้นะว่าทำไมบิลลี่เขาถึง เหมือนคือตอนแรกผมเข้าใจผิดว่าเขาเป็นแค่ตัวละครแบบ NPC แจกเงินอะไรประมาณเนี้ยแต่ตอนเนี้ยผมรู้สึกว่า บิลลี่เหมือนเขาน่าจะโดนอะไรสักอย่างเลยต้องมาทำอะไรแบบนี้ ฉันเคยไปอยู่ในจุดเดียวกับนาย ฉันทำสิ่งที่น่ากลัวมาก น่ากลัวมากที่สุดบนโลกใบนี้ แล้วมันก็ทำให้ฉันเป็นทุกข์มาก ตอนนี้ฉันได้ลองทำสิ่งดีให้กับโลก จากความผิดพลาดของนาย นายสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ด้วยการเป็นเพื่อนกับฉัน ค่อยๆก้าวไป อันนี้ผมแปลไม่ออกนะแต่ถ้าอ้างอิงจากฉากจบที่ผมอ่านก็คือตัวเราก็ได้เป็นเพื่อนกับ ตัวของบิลลี่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแต่เงินเนี่ยเราไม่รู้นะว่าได้หรือเปล่านะโดยรวมๆคือเป็นฉากจบที่ผมว่าโอเคถึงแม้เราจะเสียบ้านเราไปนะ เอาละครับต่อจากนี้จะเป็นฉากจบ แบบไม่ถึงขั้น bad ending ก็คือเป็นน่าจะเรียกให้ถูกคือ revenge ending ก็คือตัวของบิลลี่กลับมาแก้แค้นเรานะ มา จะเป็นไงอันนี้น่าจะต้อง skip ยาวสักนิดนึงเกมแม่งไม่มีปุ่ม skip ให้กูด้วยแม่งโอเคมา ตอนนี้ครับเราทำเงินมาจนถึง10,000แล้วเนาะซึ่ง ตามหลักเราได้เงิน10,000เราต้องซื้อมีดไปจ้วงเขาเนาะแต่แน่นอนครับว่ารอบนี้เราไม่ทำครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะได้ bad ending นะ นี่ผมลืมนะผมคือใครลืมเป้าหมายของตัวเองแล้วนะเรานะผมติดหนี้นะผมหนี้บ้านทั้งหมดเป็นทั้งหมดเงิน 12,500 ดอลลาร์เราต้องหาเงิน 12,500 ดอลลาร์เท่านั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องเอามีดไปแทงเขาเนาะเพราะฉะนั้นมาทำให้ ทุกอย่าง เป็น ไปถึงเป้าหมายกัน โอเคได้เงินของนายแล้ว เพราะฉะนั้นปล่อยกูไปเถอะขอร้อง ไปเถอะ แล้วเราก็หนีไปครับ หลังจากนั้นคุณก็ขับรถด้วยความเร็วแสงไปพร้อมกับเงิน ส่วนบิลลี่ก็นอนเป็นผัก หลายปีต่อมาบิลลี่นะผมเขาก็ได้แจ้งความกับตำรวจและเราก็ติดคุกครับแค่นั้นแหละ นี่ก็ถือว่าเป็นฉากจบRevenge Ending เนาะ มาต่อมาครับก็คือ Good Ending ซึ่งอันเนี้ยน่าจะนานกว่าอันอื่นเลย เพราะฉะนั้น ผมจะรีบเคลียร์เกมนี้เสร็จเลยนะ มา เอาละครับผม ตอนนี้ผมก็ต้องขอบอกเลยนะว่าผมจะขอไม่ทำฉากจบ Good Ending ละอ่ะฮะ ส่วนถามว่าทำไม ทุกคนน่าจะสังเกตนะผมว่าตอนนี้ผมมีเงินทั้งหมด 2,224 บาทนะ อ่ะ นี่ครับ ผมเผลอซื้อถุงมือไปซึ่งมันผิดกฎ เพราะว่าผมต้องทำเงิน 12,500 ดอลลาร์ ด้วยมือเปล่าเท่านั้นนะผม เพราะฉะนั้นผมไม่สามารถทำฉากจบนี้ได้สำเร็จแบบเสร็จสมบูรณ์แล้วนะ ก็ผมไม่รู้นะว่าจะเอายังไงต่อ เพราะฉะนั้นผมจะ spoil กันแล้วกันนะผมว่า ไอ้ Good Ending เนี่ยพอเราทำฉากจบนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะเอาเงินทั้งหมด 12,500 ดอลลาร์ไปปลดหนี้นะผมแล้วก็ซื้อบ้านคืนนะส่วนบิลลี่เขาก็ใช้ชีวิตตามปกตินะผมก็จบประมาณนี้นะ ส่วนตัวนะผม ถ้าให้ผมรีวิว map นี้นะผมรู้สึกว่า เป็น map ที่ คือคอนเซปต์มันค่อนข้างน่าสนใจนะผมมันไม่ได้น่าสนใจตรงที่เราต่อยแล้วเราได้เงินนะผมแต่มันน่าสนใจตรงที่ตัวบิลลี่ครับเพราะว่า บิลลี่เนี่ยเขาเหมือนจะเป็นตัวละครที่เหมือนจะเป็น NPC เนาะประมาณว่าเราต่อยแล้วแจกเงินซึ่งเหมือนตามหลักอะบิลลี่เขาไม่ควรจะมีความรู้สึกนะแต่พอเราไปต่อยปุ๊บเขากลับรู้สึกเจ็บแล้วเขาบอกว่าเจ็บจริงๆอะ แต่นั่นก็เป็นข้อเสียเหมือนกันครับคือมันเป็นข้อเสียในข้อดีนะผมเพราะว่า ข้อเสียของเกมนี้คือถ้าเราทำฉากจบ Good Ending ไม่หรือ Bad Ending นะเราก็จะรู้นะครับผมว่าตัวของบิลลี่เนี่ยเหมือนเขาเป็น NPC ที่ไม่มีวันเจ็บปวดแต่พอเรา ตีเขาไปเรื่อยๆตีเขาไปเรื่อยกลับกลายเป็นว่าเขาเจ็บจริงนะแต่พอเราได้ฉากจบ Bad Ending แล้วก็ไปทำให้ฉากจบRevenge Ending ต่อกลายไม่ใช่ Revenge Ending มันคือ Friendship Ending นะผม แล้วก็จะรู้นะครับผมว่าความจริงแล้วเนี่ยตัวของบิลลี่เขาไม่ใช่ NPC อย่างที่เราคิดนะเป็นเพียงแค่ เขาเป็นเพียงแค่เด็กคนหนึ่งนะผมที่สูญเสียพ่อแม่ตอนเด็กแล้วก็กลายเป็นเด็กขอทานนะผมแต่ก็ตั้งตัวด้วยการทำไปเจอคนที่ทำธุรกิจแบบเขาเนี่ยแล้วก็ไปตีก็เขาก็ไปตีแล้วก็ฆ่าแล้วเขาก็กลับมามีชีวิตที่ดีแล้วด้วยความที่เขารู้สึกผิดนะผมเขาเลยต้องมาทำงานแบบนี้แทนนะ ซึ่งนั่นแหละครับมันเลยเป็นจุดที่ผมค่อนข้างงงกับตัวเนื้อเรื่องนะคือเนื้อเรื่องช่วงแรกเหมือนจะปูให้ตัวบิลลี่เป็นเหมือน NPC เนาะแต่ช่วงหลังกลายเป็นว่าปู เป็นว่าบิลลี่เนี่ยเป็นแค่เด็กธรรมดาทั่วไปเฉยที่ต้องการที่จะรับผิดชอบเรื่องราวนี้ทั้งหมดนะผมก็เลยตัดสินใจที่จะมาทำอาชีพนี้แทนนะผมเลยไม่รู้นะผมว่าเรื่องของบิลลี่เนี่ยที่แท้จริงมันเป็นยังไงนะแต่จริงๆนะผมก็ไม่ได้ซีเรียสกับเกมนี้ขนาดนั้นนะเพราะด้วยความที่เกมนี้มันเป็นเกมก๊อปที่มาจากเกมไอ้ ไอ้ Blood Money นะครับผมผมเลยไม่ได้ซีนะครับผมว่า มันเนื้อเรื่องมันจะดีหรือเปล่ามันจะอะไรแค่นั้นผมแค่หา map ทั่วไปอัดไปเรื่อยๆนะครับผมนะแค่ผมชอบคอนเซปต์ที่ว่ามันต่อยแล้วมันได้เงินดีนั่นแหละ ก็ส่วนตัวแบบนี้ถ้าให้คะแนนผมให้สัก4เต็ม10ก็แล้วกันนะครับผมเป็นแบบที่ พูดตามตรงว่าถ้าเล่นแค่ครั้งเดียวมันจะสนุกมันจะลุ้นนิดนึงนะแต่พอเล่นแต่ถ้าถามว่ามันอยากกลับมาเล่นครั้งที่2มันก็ไม่ได้อยากกลับมาเล่นขนาดนั้นนะ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ผม Shocoon หรือว่าดอชไปละ สวัสดีครับ ต่อยไหม